สวัสดีครับ ผมแจ็คลวีพัฒน์นะครับ ทีมงานซำบายเน็ตเวิร์คตอนนี้เรากำลังมาลุยตลาด เอส แมทริก นะครับ อาพอดีเรา ที่ประชุมนะครับ ใช้ เอส แมทริก ไปแล้ว แล้วผมว่าผลตอบรับว่าดีมากใช้กับผักกาดเขียว นะครับ ก็กำลังตามตามแกไป นะครับไปดูว่าที่สวนของแกว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะฮะเนี่ยเรากำลังติดตาม ที่ประชุมไปนะครับ ซึ่งทำเป็นเกษตรกรอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ต่อไปนะว่าเป็นยังไงนะครับ แกผลลัพธ์ตอบรับดีมากที่แกไปใช้นะครับ โอเคครับแล้วแล้วเจอกันนะครับ
พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาหนักใจปลูกพืชครั้งใดได้ผลผลิตน้อย รสชาติไม่ดีขายไม่ได้ราคา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อใช้ S Matrix สูตรหนึ่งและสูตรสองนวัตกรรมอาหารเสริมพืชชนิดเข้มข้น ใช้ได้กับพืชทุกชนิดทุกฤดูกาลทุกระยะการเจริญเติบโต เพิ่มผลผลิตผลใหญ่โตไวรสชาติดี ข้าวเมล็ดเต่งไม่ลีบน้ำหนักดีขายได้ราคา แก้ปัญหายางหน้าตายดินเค็มปลูกพืชไม่ขึ้น ผลิตภัณฑ์คุณภาพ S Matrix ใช้ดีจนต้องบอกต่อ S Matrix S Matrix S Matrix แก้ปัญหาในการปลูกพืชด้วย S Matrix สอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่
ทีมงานซำบายเน็ตเวิร์ค ศูนย์ แปด สาม สาม หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด และพบประสบการณ์ผู้ใช้ที่หน้าเว็บบล็อกทีมงานเรา พิมพ์ซำบายเน็ตเวิร์ค ที่หน้าเว็บไซต์ กูเกิล ดอท คอม